นี่คือน้ำหรือลูกน้ำ หรือบางคนเนี่ยจะเรียกว่าซ้อน้ำนะเพราะว่าเป็นหญิงสาว วัยประมาณสามสิบปลายๆเนี่ยที่ชอบเที่ยวผับแห่งหนึ่งที่กาญจนบุรีนะคริสซี่ผับซึ่งผับนั้นเนี่ยดีเจเตเต้ก็ทำงานอยู่ด้วย เขาบอกว่าเป็นซ้อสายเปย์นะ เนี่ยฮะ ใช้ของแบรนด์เนมยังสาวยังสวยในโซเชียลเนี่ยบอกว่าโสดแต่ข้อมูลจากสื่อเนี่ยบอกว่า เป็นแฟนของนายมุ้ย อดีตผู้ต้องหาคดียาเสพติดที่หนีไปอยู่ที่พม่าเนี่ย นี่นะฮะ ของแบรนด์เนมทั้งตัวแล้วก็ บนโซเชียลเนี่ยเที่ยวนะไม่รู้ว่าทำงานทำการอะไร เที่ยวผับเที่ยวต่างประเทศชีวิตหรูหรานะครับ ตรงเนี้ย เขาก็มีชื่อเกี่ยวพันกับดีเจเตเต้นะฮะที่เพิ่งพบว่าเป็นศพ อยู่ที่กลางป่า จะเกี่ยวข้องกับ ลูกน้ำหรือซ้อน้ำคนนี้หรือเปล่าเพราะมีคนตั้งคำถามนะครับว่าเธอเนี่ย ไปคอมเมนต์ แชร์โพสต์ที่ดีเจเตเต้เสียชีวิตตั้งแต่วันแรกๆซึ่งตอนนั้นเนี่ยยังไม่รู้ว่าเป็นตายร้ายดียังไงนะช่วงที่โดนอุ้มเนี่ยเธอไปคอมเมนต์ว่าขอให้ปลอดภัยเธออาจจะเกี่ยวหรือไม่เกี่ยวก็ได้ แต่เธอคือแฟนของนายมุ้ยนะฮะ